นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้ ฝูงข้ามีมโนนอมนบพร้อมเกิงขวัญจุลีวันธาตุจบแจบจอมเจติยเจ้า สักกาถอดถึงเผาแทบเทียมพุทธิโคตขอบุญโผดภายเปลืองได้เหลืองเลื่อมเป็นปองแปว ส่องสีใสจังไตแก้วรัตนังกังเหืองโหมโอกบรมธาตุเจ้าอย่าสูญเศร้าดอกเสื่อมสี พุงชัยมีมาพร้อมปากคือคำเทียนทูบสัพพะอุบเคียงวายเต็มตั้งบ่ตั้งดาว สาปะทุนกังเก่าคันยูคำกลางเกิงอัญจุลีนบเถิงความกีสีสมโพธธรรมเจ้า พระ พุทโธ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศรีสัตนาคารำลึกนะคะทุกคนค่ะซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 26 กันยา 2568 เนาะพี่น้องจ๋าเมื่อนี้พี่เต็มก็มีโอกาสได้พาพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะคะมาชมบรรยากาศงานนะคะสังเกตเห็นว่า บริเวณรอบๆองค์พระธาตุพนมนะคะไม่ว่าจะเป็นข้างนอกวิหารคดแล้วก็ข้างในบริเวณรอบองค์พระธาตุพนมนะคะจะเต็มไปด้วยโต๊ะเครื่องบวงสรวงองค์พญานาคนะคะพญาศรีสัตตนาคารำลึกนะคะซึ่งเป็นพญานาค7ตนที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมนะคะพี่น้องจ๋านี่แหละมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะคะที่ ผู้มีจิตศรัทธาทั่วทุกสารทัศทิศมารวมตัวกันที่นี่พี่น้องจ๋านี่แหละพี่เต็มก็จะพาเดินดูรอบๆนะคะองค์พระธาตุพนมนะคะเต็มไปด้วยโต๊ะบวงสรวงนะคะผู้ที่มาบวงสรวงนะคะก็จะเป็น ผู้ที่เป็นศรัทธาในองค์พญานาคเชื่อในเรื่องของพญานาคนะคะซึ่งว่าบางคนเนาะเพิ่นเฮ็ดกิจการค้าขายอะไรก็ตามแต่นะคะเพิ่นถือองค์พญานาคแล้วเพิ่น ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนะคะมื้อนี้เพิ่นก็ถือเป็นมื้อดีเนาะมากราบมาไหว้มาบวงสรวงมารำลึกถึงนะคะทุกคนคะเสร็จจากตรงนี้นะคะ เสร็จจากบริเวณข้างตรงนี้แล้วพี่เต็มจะพาออกไป ดูเขาทำพิธีข้างนอกนะคะซึ่งเป็นพิธีบวงสรวงรำบวงสรวงใหญ่นะคะข้างนอกเสร็จจากข้างนอกแล้ว เขาถึงจะมาบวงสรวงหน้าโต๊ะอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนคะนี่แหละบรรยากาศมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เก็บบรรยากาศได้เก็บภาพบรรยากาศ มาให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะใครที่เห็นคลิปวิดีโอของพี่เต็มคลิปนี้นะคะก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกประการนะคะประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการก็แล้วกัน
กาลบาทนี้นบที่พระเจติยา
นะคะ
อุรังคธาตุเจ้า จอมจีติยาเจ้า สาพัญญูผู้เป็นจังพระสานังแห่งข้า ได้เศร้าสนอยู่กูวางจบจังจันใสแสง เย็นยังจังบ่ตาง สมสาลานังแห่งข้า จังว่าสาธุสาธุการขึ้นเทือนี้นบบอนที่เจติยาอุรังคธาตุโยสัมพุทโธผู้เลิศแล้ว ผู้เลิศตื่นว่าลืนผู้แนว สมมิ่งแก้วพระรัตนังสถิตยังอยู่วางโคง อันยังสถานห้องอันเป็นบอนอันองค์สัตนาคาเจ้า
จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดประรำพิธีใหญ่หน้าวัดพระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีอยู่นะคะ ทุกคนค่ะเสร็จจากนี้แล้วก็จะมีการรำบวงสรวงนะคะด้วย
จากประเทศสามพระองค์จงนำผล
นางรำ 700 นางแล้วก็
ให้เบิกทางทางฟ้าเป็นมณฑลทั้งสามตนเชิญเสด็จกลางลานพิธีเจ้าผ้าขาวเมืองขวาผู้ทรงเวทมากั้นเขตเบื้องบนเหนือเกสีเจ้าโหงกลางแสนเมืองเรืองฤทธีสถิตที่เบื้อง
ดาราศิลปิน นางงามทุกคนค่ะ
ชยสาธุการกาโร ยัมปทันตา
บารมีองค์ปู่พระยาสัตนาคาทั้งเจ็ดพระองค์จงมาประสิทธิ ประสิทธิเงิน ประสิทธิทอง ประสิทธิโชคชัยชนะศัตรูหมู่มารเปิดฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดบาดาลเปิดบารมีโลกทั้งสามเปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์เปิดสมบัติเปิดโชคเปิดลาภเปิดยศถาบรรดาศักดิ์เปิดกิจการงานทั้งปวงเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดดวงอภิมหาเศรษฐีเปิดบารมีทั่วสากลจักรวาลแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายอันอยู่ในมณฑลพิธีพร้อมครอบครัวและเหล่าบริวารทั้งหลายนับแต่การบัดนี้ เป็นต้นไป ด้วยเถิด
ศาสนาก็เลยกลายดอกมนมองบ่ส่องแจ้ง เอาเด้อเดือน11วันเพ็ญหาคำเป็นวันคำ ย่อยคมพื้นเป็นสุธาบนและฟ้ากะเทือนวันแผ่นดินไหวประมาณตี 2กายดอกวันคืนวันนั้น อัศจรรย์ให้ในไก่หวนว่าเห็นลำแสงจากฟ้านภาพุทธด่วนลงกำไฟส่งลงขีดทางอุดรเห็นลำแสงจากจอนไฟคันพะลูส่งลำแสงยงร่วมกันเจ็ดเหล่ามีเจ็ดสีนั่นละเจ้าลำเก้าสับตานว่าแล้วนั้นมุ่งสู่ธาตุพนมก็ได้ใจเป็นปมว่ามันคืออีหยังเจ้า ถึงยามเศร้าเลยกราบถามพระคุณพระประจำมาราชานุวัตรตั้งจึงเรื่องขึ้นนั่นแม่นอีหยัง จังแล้วนั้นจังให้เน้นสับตันตัดสั่งส่งข่าวจึงพบนำนาคามารักษาอุลังเจ้า ตั้งใจแห่งเป็นบุญหลายได้นำพาสาธนานาคาท่านเสด็จมารักษาคุ้มเฝ้า จากดาวดึงขึ้นบรรทาสั่งอินทาธิราชเจ้าสานุนาทุกนาเขา7 โมงทันวาฟังพระนามสิวา
ผู้นำฟ้อนในวันนี้นะคะก็คือแพมมี่สุธิดาหรือน้องใบข้าวสัปเหร่อนะคะ แล้วก็ติน่าคริสติน่ามิสไทยแลนด์เฟลลี่เดย์นะคะ หรือว่านางงามทูตอารยสถาปัตย์คนแรกของไทยนะคะ เป็นผู้นำฟ้อนในวันนี้นะคะ งานศรีสัตนาคารำลึกหน้าวัดพระธาตุพนม มหาวรวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
มรกตมณีเฝ้าเจดีย์ทั้งองค์ โอ้นอองค์ที่หกนี่ยามนิ่งแวดระวังเวียนรักษาจากเขานาคาเฝ้าอยู่พายัง โอเดวรกายทรงงามวิมลลำคาคือสีแสงนั่นละนะโอ้ยต้นข้าวสู่ฟังขันเอ๋ย โอ้นอองค์ที่เจ็ดนำยังปัญญาเตชนะโค ฟ้าไกลโตเป็นสีนวลดังดวงจันทร์อยู่เทิงฟ้าเกตกายาเขาแจ้ง ท่านเอ๋ย ขออัญเชิญองค์พญานาคาที่ท่านรักษาอยู่พระธาตุพนม ขอถวายพระบาทบังคมสองมือประนมก้มกราบบูชา มีลำสายลอยมาลีมาลา เป็นสื่อภาษานาท่านเฝ้า ถวายสีบริขารแต่งเขาบูชานาคเจ้าผู้คุ้มเฝ้าธาตุพนม ด้วยเดชะแห่งหัวองค์พระโคดมนาโคบ่ให้ล้มหัวพระศาสนา เจ็ดพระองค์จึงเสด็จลงมาปกป้องรักษาศาสนาพระโคดม ธูปและเทียนกลิ่นหอมลอยตามลมอยู่แดนนฤพรมขอท่านจงนำมา ขอท่านจงมาปกปักรักษา ปกป้องราชาของข้าท่านน้อยใหญ่ พวกปีศาจอันตรายเวทภัยทั้งมนต์ดำคุณไสยให้หนีไปอย่ามาพา ด้วยเดชะดีแห่งมนต์นาคา ขอให้สุขทุกถ้วนหน้าของข้าทุกคนเถิด ขอให้สุขทุกถ้วนหน้าของข้าทุกคน
และวันนี้ก็มีน้องการทศนะนะคะ ศิลปินผู้มากความสามารถมาร้องถวายเสียงในบทเพลงบันดาลทรัพย์นะคะ พี่เต็มให้ฟังหลายบ่ได้เด้อพี่เต็มย่านติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็ให้ฟังทั้งเพลงไม่ได้นะคะ ไปชมที่ช็อตวิดีโอก็แล้วกันนะคะ ใครที่ติดตามพี่เต็มผ่านทางช่องทาง YouTube P'TEM Channel นะคะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ พี่เต็มไม่สามารถถ่ายแล้วก็ลงทั้งเพลงได้นะคะ
แห่งข้า ได้เศร้าสนอยู่ผู้วางจบจังจันใสแสง เย็นยังจังบ่ตาง สมสาลานังแห่งข้า
ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้น้องไอซ์หนุมานร้อยล้าน และน้องหนูนาธิดานาคีครับ ใน
สำหรับพิธีการบวงสรวงในวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นลงด้วยดีนะคะ ทุกคนคะ สวยงามมากนะคะ นางรำ 700 กว่านางนะคะ รวมตัวกันที่นี่ แล้วก็ดาราศิลปินนะคะ แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาในองค์พญานาค ผู้มีจิตศรัทธาในองค์พระธาตุพนมนะคะ รวมตัวกันที่วัดพระธาตุพนมในวันนี้นะคะ วันที่ 26 กันยา 2568 นะคะ ทุกคนคะ เป็นวันศรีสัตนาคารำลึกนะคะ ทุกคนคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในวัดนะคะ หลังจากที่เสร็จพิธีรำบวงสรวง พี่เต็มก็พาทุกคนเข้ามาย่างเบิ่งนะคะ บรรยากาศข้างในวัดนะคะ เสร็จจากข้างนอกแล้วนะคะ ก็จะมีพิธีรำบวงสรวงหน้าโต๊ะของแต่ละโต๊ะนะคะ ของแต่ละคน ว่าง่ายๆ ซะ ที่เพิ่นมา <laughs> ลิ้นข่อยคือมักพันกัน ที่เพิ่นมาทำพิธีบวงสรวงในมื้อนี้นะคะ เพิ่นก็จะมีการถวายเครื่องบวงสรวง มีการถวายรำเป็นการส่วนตัวเนาะ ถือว่าเป็นการส่วนตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนข้างในรอบองค์พระธาตุพนมข้างในก็จะเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ ค่ะทุกคนค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี พิธีข้างนอกเนาะ นั่นก็คือพิธีรำบวงสรวงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพิธีกรรมข้างในวัดนะคะ เป็นพิธีกรรมทางอันพระเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า นี่ละเป็นปีแรกนะคะ ที่แบบว่าจัดงานศรีสัตนาคารำลึกแบบยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เนาะ ถือว่าเป็นปีแรกเลย แต่ก็จัดทุกปีแหละ แต่ว่าปีนี้คือแบบยิ่งใหญ่อลังการเนาะ คือทุกที่ทุกทิศทุกมุมจะเต็มไปด้วยโต๊ะบวงสรวงนะคะ คือโต๊ะบวงสรวงคือเครื่องบวงสรวงองค์พญานาคต่างๆเนาะพี่น้องจ๋า เนี่ยล่ะ เต็มไปแบบทุกทิศทุกที่ทุกมุมเลยนะคะพี่น้องจ๋า เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เต็มขอฝากส่ำนี้กันละกันเนาะ จะกลับแล้วนะคะ จอดรถไกลแฮงแน่นี่ สิย่างไปรถอีกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เต็มเพื่อการทำคลิปในครั้งต่อๆ ไปด้วยกันละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่เต็มด้วยดีเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้พี่เต็มฝากไว้ส่ำนี้กันแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ไปแล้ว บ๊ายบาย